เคยสงสัยไหมว่า Algorithm ใน Twitter เนี่ยมันไม่เหมือนกับใน Facebook นะ เรียกว่าความเจ๋งของ Algorithm ของ Twitter นะคะก็คือว่าเวลาที่เราเข้าไปเล่นใน Twitter Timeline เนี่ยเขาจะแบ่งการทำงานของ Algorithm เป็น สาม ส่วนด้วยกัน สาม ส่วนในที่นี้คืออะไร สมมุติว่าคุณเข้าไปใน Twitter ปุ๊บนะคะส่วนบนสุดที่คุณจะเจอเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ ranking ตาม Twitter algorithm นะคะคำว่า Twitter algorithm คืออะไรก็เช่นเดียวกับโซเชียลมีเดียอื่นๆนะคะคือเวลาที่คุณเข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เห็นทวีตนะคะทวีตหรือโพสต์ของคนที่คุณ engage ด้วยเยอะๆเป็นอันแรกๆก่อน จากนั้นค่ะพอคุณเลื่อนไปเรื่อยๆประมาณส่วนกลางนะคะส่วนกลางเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นสิ่งที่เรียกว่า in case you miss it นะคะ in case you miss it เนี่ยพัฒนาการมาจากสมัยก่อนเขาเรียกว่า while you were away นะชื่อน่ารักนะคะ while you were away ก็คือตอนที่คุณไม่อยู่นะคะเช่นสมมุติว่าทิปเนี่ยปกติเข้ามาเล่น Twitter วันละสามครั้ง แต่ปรากฏว่าวันนี้งานยุ่งนะคะหายไปทั้งวันเลยไม่ได้เล่น Twitter เลย พอทิปกลับเข้ามาเล่นอีกทีนึงเนี่ย Twitter จะไปรวบรวมเอาทวีตของคนที่ทิปชอบติดตามชอบ engage ด้วย แล้วก็มาแสดงให้ทิปดูว่าเอ้ยเนี่ยเนี่ยเธอคนเนี้ยช่วงที่ผ่านมาเขาโพสต์ว่าอะไร อันนี้คือ in case you miss it อันสุดท้ายเลย พอผ่าน in case you miss it ไป คุณจะเริ่มเจอเขาเรียกว่า reverse chronological order ละคือเรียงตามเวลา แต่มันเป็นคำว่า reverse คือหมายถึงว่ามันเรียงตามเวลาใหม่ล่าสุดลงไปอันเก่าๆ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นทวีตที่ใหม่หน่อย คุณก็จะได้เห็นเร็วกว่า แล้วก็ไล่ไปเรื่อยก็ค่อยเจอของเก่าๆ นั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการทำงานของ Algorithm ของ Twitter สิ่งที่คนไม่ค่อยรู้ก็คือว่าจริงๆ แล้วอะเราสามารถจะปิด Algorithm ได้เลย Facebook ไม่เคยบอกเราว่าคุณสามารถจะปิด Algorithm ได้ ไม่เคยมี option แบบนั้นนะคะ แต่ Twitter ทำได้ Twitter เนี่ยคุณสามารถที่จะไปปิดได้เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่เอาอ่ะ Twitter ฉันต้องการให้แบบหน้าไทม์ไลน์ฉันเนี่ยมันเรียงตามเวลาอย่างเดียว